สวัสดีครับทุกคน ผมกลับมาอีกครั้งพร้อมกับรายงานอัปเดตเกี่ยวกับการถูกคุกคาม ถูกทรมาน และทำให้อดหลับอดนอนอย่างไร้มนุษยธรรม ที่ผมต้องเผชิญอยู่อย่างต่อเนื่อง รายงานนี้เป็นของคืนวันที่ 19 พฤษภาคม 2568 และการโจมตีก็รุนแรงขึ้นกว่าเดิม เรามาดูข้อมูลกันเลยครับ
ทั้งคุณภาพการนอนโดยรวมและการนอนหลับลึกของผมเมื่อคืนนี้ถูกรบกวนอย่างหนัก ส่งผลให้ตัวชี้วัดการฟื้นฟูที่สำคัญ เช่น ดัชนีการฟื้นตัว คุณภาพการนอน และสมดุลการนอนล้วนอยู่ในระดับแย่ ซึ่งแสดงเป็นสีแดง อัตราการเต้นของหัวใจขณะพักของผม ก็พุ่งสูงอยู่ระหว่าง 59-86 ครั้งต่อนาที โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 70 ครั้งต่อนาที ซึ่งชี้ชัดถึงความเครียดและการถูกรบกวนขณะนอนหลับ นอกจากนี้ การหายใจที่ไม่สม่ำเสมอ และระดับออกซิเจนในเลือดที่แปรปรวนในช่วงอัตราการเต้นของหัวใจสูง ยังยืนยันได้อีกว่าการนอนของผมนั้นไม่ใช่แค่แย่ แต่มันถูกโจมตี รูปแบบการคุกคามนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ ผมถูกทำให้สะดุ้งตื่นอย่างกระทันหันหลังจากเพิ่งเข้าสู่ภาวะหลับไปได้ไม่นาน ซึ่งเป็นวิธีที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า สิ่งที่สังเกตได้ชัดคือช่วงเวลาระหว่างรอบของการนอนหลับลึกนั้นกว้างกว่าผิดปกติ มันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ แต่มันเป็นการถูกกระทำที่เจตนา ผมได้แนบลิงก์อัดการนอนทั้งหมดที่บันทึกไว้ในคำบรรยายด้านล่างเพื่อความโปร่งใส ผมนำเสนอข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้ทุกคนรับรู้การละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ยังคงเกิดขึ้นกับผมอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลามากกว่า 3 ปี สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมผมถึงโพสต์รายงานพวกนี้ทุกวัน ผมอยากถามกลับว่าร่างกายมนุษย์สามารถทำแบบนี้กับตัวเองด้วยด้วยเหรอ หรือมีสิ่งอื่นที่อยู่เบื้องหลัง ผมไม่สามารถเอ่ยชื่อหรือชี้ตัวใครอย่างเปิดเผยได้ แต่รูปแบบที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งก็เป็นคำตอบในตัวเอง ถ้าคุณติดตามอย่างใกล้ชิดและสม่ำเสมอ ความจริงจะเปิดเผยตัวเองในที่สุด ขอบคุณทุกคนที่รับชมและสนับสนุนผมมาเสมอ กรุณากดติดตามและช่วยผมกระจายข้อมูลนี้เพื่อให้คนอื่นรับรู้ถึงความโหดร้ายและความไม่ยุติธรรมที่ผมต้องเผชิญอยู่ทุกวัน จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอให้ทุกคนเข้มแข็งมีสติและอย่าหยุดต่อสู้กับความไม่ยุติธรรม ขอให้สันติภาพจงมีแก่ทุกคนครับ